พี่น้อยอยู่แล้วเอ้าผมนึกว่าแม่เห็นหลอดมันแบบหันกันไปอ๋อทำได้อยู่ยังไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบแม่เป็นไงน้องน้องรักรู้ใจนึกว่าจะให้ทุบเราก็อุตส่าห์หาเรื่องทุบอยู่อีซูพารานุภาพนะครับกับรถราคาที่ผ่อนสบายกระเป๋าและที่สำคัญวันนี้ทั้งหมดนี้ชุดนี้100เดียวจบครบหาได้เลยนี่คือจับยัดใส่เข้าไปให้คันนี้ให้เลยครับ T37 รอแบบนี้ขอบ 18 สีดำหยดแดงที่สำคัญไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงใบปัดน้ำฝนเปลี่ยนให้เข้าหน้าฝนแล้วร้อนนี้มีฝนแน่นอน ชุดโหลดครบแบบนี้นะกรองแอร์กรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องและที่สำคัญกรองน้ำมันเครื่องทุกครั้งมี O-ring ให้แน่นอน และมากไปกว่านั้น hub link กันสั่นถ้าเปลี่ยนเสร็จชุดนี้แล้วยังรู้สึกว่าสั่นแนะนำให้พี่ดูว่าโทรศัพท์ตกไว้ข้างเบาะหรือไม่งั้นเมียโทรตามไม่พักพี่กลับบ้านเลยแล้วผมไม่ได้รถผมไม่ได้สั่นอะไรแน่นอน ชุดนี้ทั้งหมดนี่ยัดใส่ให้นี่เลยครับคันนี้ All New ปรานุภาพสีขาวรอๆแบบนี้ออกรถ100เดียวได้อะไรบ้าง และนี่คือคำตอบของคนที่ซื้อรถกับเรา และมากไปกว่านั้นทำให้ทุกวันนี้มีคนซื้อรถกับเราเป็นจำนวนมาก แล้วเราทำแบบนี้ให้จริงๆทุกคันอยากมีความสุขแบบนี้มาได้ครับคอนเซปต์ง่ายๆลูกค้าต้องได้สินค้าเกินความคาดหวังนี่คือนโยบายของพวกเราทีมงานตี๋100เดียว